ก็ยังไงใครไม่สุด อือหือตรงนี้ก่อน โอ้โห ดอกนี้แม่ ดอกนี้เอ้ย มาค่ะทุกคน สุดจัดไปเลยค่ะทุกคนสำหรับดอกนี้ อือหือเก้าพันเลยค่ะทุกคน นอกค่ะทุกคน นอกนอกค่ะทุกคน แตกนอกแบบ
คำเตือน เด็กอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนนะ ก็มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้จ๋าพาทุกคนมาที่เกมอ่าสล็อตคาร์บอยนะคะ การดวลล่าค่าหัวสุดวายนั่นเองนะคะ วันนี้นะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ วันนี้เอาทุนมาที่ ห้าร้อย บาทนะคะ แบบไม่มากไม่น้อยเกินไปนะกำลังดีกำลังจัดแบบมันๆเลยนะคะ ทุกคนนะ วันนี้ก็ขอเริ่มต้นที่ bet ห้าแล้วกันนะคะ ทุกคนนะ bet ห้ากันไปเลยค่ะ แล้วก็เปิดเทอร์โบให้นะคะ ชิมทางเป็นไลฟ์สไตล์ของจ๋านะคะนะคะ ก็ชิมทางไป สิบ หมุน auto ค่ะ ไปหมับเขาให้เป็นไงคะอำเภอโผล่มานายอำเภอโผล่มา ยังไงเออ มาทรงดีนะคะ เหมือนจะดีค่ะ แตกแต่ไม่ได้กำไรค่ะทุกคนนะ แตกมายังไงก่อน แตกมายังไงก่อนขอถามหน่อยเออกำไรอยู่ไหนคะเออมาผ่านไปค่ะ หมดไปไม่มากค่ะทุกคนอ่ะก็พอฟังได้รู้เรื่องนะคะ ทุกคนนะไป auto ไป สามสิบ หมุนค่ะ ทุกคนชิมทางไปหน่อย สามสิบ หมุนนะ สามสิบ หมุนยังไงก่อน ยังไงก่อนจ้า อือหือสามสิบหมุนยังนิ่ง ยังนิ่งเตะนะคะ ทุกคนนะ นิ่งไปไหนก่อน นิ่งไปไหนก่อนอะไม่มา เอ้าทุกคนแบบนี้มันก็ไม่สวยดิ จะทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย มาดิ เอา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ้าวมาแล้วค่ะทุกคน เริ่มมาแล้วจัดมา เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงเออมาค่ะทุกคน รางวัลก้อนโตมา ดอกนี้ค่ะทุกคนระดับซูเปอร์ไปเลยค่ะแปดร้อยยี่สิบสามนะคะทุกคนนะเกมนี้นะคะ ทุกคนบังเอิญว่าจ๋าไม่ได้มารีวิวนะคะ เพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะคะ ทุกคนนะ แต่ว่าวันนี้ทนไม่ไหวจริงๆนะคะ เอฟ ซี เรียกร้องมาเหลือเกินนะคะ อยากให้จ๋ารีวิวเกมนี้มากๆเลยนะคะ วันนี้ก็มาจัดให้แล้วนะคะ ทุกคนนะก็ยังไงใครไม่สุดตรงนี้ก่อนโอ้โหดอกนี้แม่ ดอกนี้เอ้ยมาค่ะทุกคนสุดจัดไปเลยค่ะทุกคนสำหรับดอกนี้ เก้าพันเลยค่ะทุกคนนอกค่ะทุกคนนอกนอกค่ะทุกคนแตกนอกแบบล้นๆเลยนะคะ ทุกคนนะมาเก้าพันกว่าเลยค่ะทุกคนหุยหุยหุยเอาดีแรงจัดแรงจัดนะคะ ทุกคนนะอืมมาเขาว่าเกมนี้นะคะ ทุกคนโอ้โหทุนหลักร้อยแตกหลักหมื่นแบบนี้มันจะอืม อ่ะใครนะคะ ทุกคนที่ยังไม่รู้นะคะว่าเกมนี้อยู่ที่ไหนนะ เกมนี้นะคะอยู่ในค่าย พี จี นะคะสำหรับเป็นสาวกใหม่ๆ อาจจะไม่รู้ค่ะทุกคนนะ เกมนี้อยู่ในค่าย พี จี ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเกมอีกเกมหนึ่งนะคะที่คนนะกำลังเป็นที่นิยมนะคะ เข้ามาพักหนึ่งแล้วนะอ่ะมีเป็นหมื่นขนาดนี้จะรออะไรอ่ะ bet สิบค่ะ bet สิบ <laughs> ขยับ bet สิบนะ auto ไปสิบค่ะทุกคนนะ จะรออะไรคะในเมื่อ มาขนาดนี้แล้วนะคะ ทุกคนนะอืมก็จัดสิคะจัดสิมีเยอะขนาดนี้จะประหยัดทำไมเข้าฟรีอีกเฮ้ยให้มันได้แบบนี้ค่ะทุกคนให้มันบึ้มบัมซัมเบ้มาเลยนะคะทุกคนนะตอนนี้เข้าฟรีอีกค่ะทุกคนแตกนอกเมื่อกี้โคตรล้นค่ะทุกคนแตกกระจุยกระจายขนาดนี้นะคะอ่ะนะคะทุกคนนะใครอยากจะตำอยากจะจัดนะคะตำได้นะคะจ๋าปักหมุดเอาไว้แล้วนะคะไปตำไปจัดไปร่วมสนุกกันได้นะที่เดียวกับจ๋าไม่พูดเยอะเจ็บคอค่ะแม่อ่ะมาสำหรับสาวสาวนายอำเภอหรือว่าเขาจะเรียกอะไรสาวอำเภอแล้วกันนะคะทุกคนนะอืมกับ อีมาอีกแล้วค่ะทุกคนอือหือมาอีกแล้วค่ะทุกคนปิดหน้าปิดตาอันนี้ในเข้าฟรีนะคะทุกคนเอาดีเอาดีครับมาอีกค่ะทุกคนยังไงโอ้โหคูณเป็นร้อยคูณแบบนี้รับไหวไหมจ๊ะแม่รับไหวไหมเออคูณแบบนี้นะคะทุกคนจะรับกันไหวหรือเปล่าคะทุกคนอือหือสามร้อยกว่าแล้วค่ะทุกคน อือหือจัดไปค่ะทุกคนสวยงามมากค่ะทุกคนนะเออมารางวัลเมกะไปแล้วค่ะทุกคนและแล้วก็ระดับซูเปอร์ค่ะทุกคนเท่าไหร่กันระดับซูเปอร์เราต้องมาดูกันนะคะทุกคนว่าเท่าไหร่นะคะทุกคนนะอือหือ สมทบมาอีกพันหกค่ะแม่ยังเหลืออีกห้าหมุนนะไม่ธรรมดาค่ะทุกคนนะมารีวิวให้แล้วนะคะแล้วก็ใครมีสูตรนะคะเทคนิคดีๆนะคะอยากจะบอกต่อนะคะอยากให้จ๋าเป็นสะพานนะคะทักมาได้ค่ะเดี๋ยวจ๋าไปจัดไปตามนะคะถ้ามัน work นะคะทุกคนนะจ๋าจะมารีวิวให้เพื่อนๆของเราได้ดูกันนะคะเราเป็นสาวก พี จี นะเราจะไม่หวงนะคะทุกคนนะเรามีอะไรต้องบอกต่อค่ะทุกคนเจ็ดหกแปดนะคะโอ้โห มาสมทบมาค่ะทุกคนนะตอนนี้ก็เหลืออีกสี่หมุนค่ะในการหมุนฟรีนะคะเหลืออีกสี่หมุนอ่ะยังไงอีกสองหมุนอีกสองหมุนค่ะแม่อ่ะอีกหนึ่งหมุนค่ะทุกคนอ่าหมุนนี้ตบท้ายมาตบท้ายมาเออหมุนสุดท้ายค่ะหมุนสุดท้ายแตกไหมไม่แตกนะคะทุกคนนะโอ้โหรางวัลรวมมาค่ะในการเข้าฟรีนะคะทุกคนนะฟรีมาเท่าไหร่คะเออสองพันห้าร้อยห้าสิบสองค่ะทุกคนอ่ะถือว่าโอเคอยู่นะคะทุกคนนะสำหรับตรงนี้นะคะทุกคนนะอืมไป ยังไงยังไงแตกไหมแตกมาอีกไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปไปดิอือหือกดมือหน่อยกดมือหน่อยอ้าวทุกคนอย่าบอกนะว่านิ่งละเริ่มนิ่งละ อ้าวเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรตอนนี้กำไรเหลือล้นนะทุกคนจากทุนห้าร้อยค่ะทุกคนดูเอาแล้วกันนะไม่พูดเยอะเจ็บคอใครอยากจะตามอยากจะจัดที่เดียวกับจ๋านะจ๋าปักหมุดเอาไว้แล้วนะคะทุกคนนะอ่ะไปต่อค่ะทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของจ๋าเอาไว้ด้วยนะคะทุกคนนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันไปเลยนะคะทุกคนมีดีอะไรบอกต่อกันได้นะคะทุกคนนะวันนี้นะคะเป็นยังไงอ้าวเฮ้ยยังไงครับเริ่มนิ่งค่ะทุกคน เอาเริ่มนิ่ง เอาเฮ้ยยังไงถ้าเริ่มนิ่งขนาดนี้จะอยู่ทำไมล่ะแม่จะอยู่ทำไมล่ะคะชิ่งกันเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวจ๋าจะพาชิ่งนะคะทุกคนนะอ่ะวันนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆค่ะหลักร้อยทะลุนะคะแตกหลักหมื่นขนาดนี้นะจ่ายมาเป็นหมื่นขนาดนี้นะคะทุกคนอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวไปแล้วนะคะทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันรีวิวคลิปหน้านะคะมาลุ้นกันว่าจะเป็นเกมอะไรนะคะวันนี้ขอตัวไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ